สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่าน หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี รุ่นเพชรรุ่งโรจน์ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ค่ะ สำหรับองค์นี้มวลสารที่นำมาสร้างพระจะเป็น ผงเถ้าอัฐิธาตุของหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีนะคะ แล้วก็จะมีมวลสาร สำหรับทำพระของท่านเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ผสมลงไปนะคะ สำหรับรุ่นนี้ก็มีพระเกจิคณาจารย์หลายท่านมากเลยนะคะที่ ร่วมกันปลุกเสก ในเมื่อเอ่อในยุคนั้นนะคะก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ยก็จะมี ยกตัวอย่างเช่น สมเด็จพระสังฆราชนะคะ สมเด็จพุทธาจารย์เกี่ยวนะคะ หลวงพ่อเมี้ยนนะคะ แล้วก็มีอีกหลายท่านนะคะ อิ่มไม่มีโพย อิ่มก็จำไม่ได้นะคะว่ามีท่านใดบ้าง ดังนั้นเดี๋ยวอิ่มจะลงรายละเอียดไว้ที่ คำอธิบายใต้คลิปนะคะ ท่านที่สนใจก็คลิกตรง เอ่อตรงใต้คลิปมันจะให้คลิกขวาได้นะคะ มันจะมีคำอธิบาย อิ่มจะลงชื่อพระเกจิธนาคาร เอ่อ ขออภัยค่ะ พระเกจิ คณาจารย์ค่ะ มาธนาคารเลยสงสัยจะนึกถึงสตางค์มากเกินไปนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ก็พระเกจิคณาจารย์นะคะ อิ่มก็จะ ลงรายชื่อไว้นะคะ แต่จริงๆเป็นรายชื่อคร่าวๆ ถ้าท่านใดที่สนใจรายชื่อทั้งหมด ก็สามารถค้นในเว็บไซต์ต่างๆได้นะคะ จะมีลูกศิษย์สายตรง ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ ลงข้อมูลไว้นะคะ น่าจะครบถ้วน ส่วนอิ่มก็นำข้อมูลส่วนหนึ่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะลงไว้ที่ใต้คลิปค่ะ สำหรับพระสมเด็จแหวกม่านก็ตรงตามลักษณะชื่อเลยนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของพระสมเด็จนะคะ ในท่านั่งปางสมาธินะคะ แล้วก็จะมีม่านอยู่นะคะ แหวกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เขาถึงได้เรียกว่าพระสมเด็จแหวกม่าน สำหรับท่านที่อยากจะได้ผงอธิธาตุของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีไว้บูชาก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าที่จะเก็บสะสมบูชาหรือว่าขึ้นคอพกติดตัวได้นะคะ องค์นี้โดยรวมก็ลักษณะสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยร้าวรอยลานนะคะ ก็คือเป็นพระที่สภาพถือว่าสวยสมบูรณ์ อาจจะมีอยู่นิดนึงนะคะ ก็คือตรงขอบด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็ตามอายุขององค์พระนะคะ นิดเดียวนะคะ เนี่ยนะคะเทียบกับความสูงของเหรียญห้าบาทนะคะ ก็จะเห็นว่าสูงกว่าเหรียญห้าบาทมานิดเดียวนะคะ ก็มีความใกล้เคียงกับขนาดของเหรียญห้าบาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป พร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ